สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในเช้าของมือวันที่ สิบหก เดือนมีนาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพ่อแม่พี่น้องเช้านี้แนวทางของคนนอนป่าฝันแม่นค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ คนนอนป่าฝันแม่น
สวัสดีครับผมสวัสดีแอดมินครับผมมังรวยสี่หาหกครับผม
ค่ะ
มังรวย channel ครับผม
ค่ะ นี่แหละค่ะมาถามเช้านี้ค่ะ
วันเสาร์ครับ
ค่ะ
ก็ฝันดีครับผม
ค่ะ ฝันว่างไหนคะ
ฝันว่า ถือลอตเตอรี่มาในศูนย์เจ็ดใบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หาหาเจ็ดเบิดนะผมไปหาเมื่อวาน
ค่ะ
เนี่ยศูนย์เจ็ดมากับฝันว่านี่เขาของไม่กินในอยากนะครับ
อืม ค่ะ
ครับแบบหมอหนึ่งมันเพิ่นว่าอัน ถือเรียกว่าเพิ่นว่าน่ะกินเขาเรียกเขาเรียกเพิ่นห้องมาเพิ่นมากินเขานำหรอก
ค่ะ
มากินของนำเพิ่นอันย่างมาเพิ่นห้องใส่นะถือเรียกบ่เพิ่นว่า
ค่ะ
ถือเรียกอีหยังวะหั่น เอาเลขออกแล้วเพิ่นว่า ออกตัวไหนวะหั่น ศูนย์เจ็ดกับอัน หนึ่งศูนย์สามเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
มันกี่แก่งนะหูเมื่อมามันตีสี่กว่าๆนะ
ค่ะ
ว่า คือมันจะถือศูนย์เจ็ดบ่มา
ศูนย์เขาเขาห้องบอกนี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สามกับศูนย์เจ็ดบอกคะ
ครับผม
อ๋อ
เลขออกแล้วเพิ่นถือเลขบ่เพิ่นว่านะก็ต้องกินกินข้าวกินหยังนี่นะในความฝันนะครับ
ค่ะ
มีมีขวดหนูมีหยังแน่นะหลายอย่างนะในความฝัน
ค่ะค่ะ
กำลังนั่งกินข้าวกันหลายคนนะในฝัน
ค่ะ
เพิ่นไปย่างมากผู้ชายนะ
ค่ะ
ถือเลขบ่เพิ่นว่า
ค่ะ
เลขออกแล้วเพิ่นว่าออกตัวไหนมา ศูนย์เจ็ดก็หนึ่งศูนย์สามเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
พอดีไกลขังกับเรื่องหัวเมื่อมา
ค่ะ
นะหรือไม่เขาไปยังแล้วผมก็บ่ฮู้นะ
ค่ะ
ครับครับผมก็มีแค่นั้นครับฝันครับบางทีทีก็กลัวนี่ครับบางทีแก่นี่
โอ้ ซื้อลอตเตอรี่มาวันติค่ะก็เลยฝัน
แม่ครับผมซื้อเจ็ดในเจ็ดศูนย์เจ็ดมามั้งครับลอตเตอรี่
เออ ค่ะ ค่ะ
ไปหาหาเจ็ดบ่มีอันนั้นเบิด
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าเดี๋ยวแต่อันศูนย์เจ็ดก็หาเจ็ดเบิดค่าครับว่าหนึ่งผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
ในมาว่านนะในเจ็ดศูนย์เจ็ดเนี่ยครับถ่าย
เออ ค่ะ
ข้างหน้ามันยังเราผมก็จำไม่ได้ในกระเป๋านะ
ค่ะ
ครับผมก็มีแค่นั้นนะครับฝันครับ
เออค่ะค่ะได้ค่ะเอาเว้าสู่ภรรยาเพิ่นฟังแล้วไปคะ
ยังครับผมบ่ให้เข้าไปในบ้านเป็นอยู่ในบ้านนะ
เออเพิ่นอยู่ในบ้าน
ครับผม
อืมอัน
ผมอยู่
ค่ะ
ป่าครับ
ค่ะ
ครับผม
ตั้งใจว่าสิไป
จักหน่อยว่า
ค่ะ
ใช่ครับผม
ตั้งใจว่าสิไปซื้ออันศูนย์เจ็ดกับห้าเจ็ดแต่ห้าเจ็ดบ่ได้ได้แต่ศูนย์เจ็ดมาเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เออค่ะค่ะค่ะแล้วก็เลยมาฝันดีเนาะค่ะ
ครับผมฝันว่าเขา แต่งเขาสู่กินเนี่ยครับขัวหนูขัวหยังอย่างไรในฝัน
อืม เออค่ะค่ะ
ก็มีหลายอย่างนะครับในฝันคนเอาหมากหลากใหม่หลากก้อยช่วยเสียก็มีนะ
ค่ะ เออ
ในฝันน่ะจักต้มจักย่างปลาครับคนเป็น
ค่ะ
หาหกคนหมดแล้วครับหกเจ็ดคนนี่แหละในความฝัน
อืมค่ะค่ะ
ป่านมีผู้ชายย่างมานะ
ค่ะ
ย่างมาบ่ก็ประมาณสามเหลืออยู่ประมาณสามสิบเมตรนี่นะครับในความฝัน
ค่ะ
ถึงเลขว่าเพิ่นว่า เลขอันอีหยังมันออกแล้วเพิ่นว่าอันเลขออกแล้วเพิ่นว่าถือเลขบ่เพิ่นว่า
ค่ะ
ออกตัวไหนศูนย์เจ็ดกับหนึ่งศูนย์สาม
เออค่ะค่ะ
ครับผม
อืมฝันฝันดีเนาะค่ะเนาะ
ครับผมก็มีแค่นั้นนะครับผมกัน
จ้า เออ
วันอาทิตย์กันมาเบิ่งกับเบิ่นหาหานะผมกันหาหาตัวหนึ่งนะ
เออกันหาหานะคะ
สำหรับข้างล่างรัฐบาลนะ
จ้า
ครับผมเพราะว่ากินข้าวประมาณหาหกคนเนี่ยนะในความฝัน
กันหาหา มีแต่ผู้ชาย
มีแต่ผู้ชายนะแม่งครั้บผม
โอ ค่ะค่ะ อืมจ้าจ้า
มีแค่นั้นนะครับผม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับผม
เอาขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ
ครับผม
จ้าโชคหมานไปนำกันค่ะวันนี้ค่ะ
ครับพี่ผู้หญิงก็บอกอันหายเจ็ดเนาะ
ค่ะ
กับสองสามแปดนะ
ค่ะ
แล้วสามแปดมันซื้อไปมันกันไป สามแปดสามเก้ามันดังไม่ได้ใช้บุญเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเลขดังครับ
โอ
เข้าใจ้เครื่องเดียวนะครับ
ค่ะ
แค่เครื่องเดียวผมก็ซื้อหน่อยๆนะให้พอ ขาดทุนนะครับผม
จ้า
พอเลขในคำนวณมันก็มี หนึ่งมีสามมีห้ามีหกมีแปดมีศูนย์เลยครับ
ค่ะ
ครับผมขั้นเบิ้ลก็เบิ้ลหาหานะวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์มันจะเลขบ่สูงนะครับผมแต่เก่า
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็มีแค่นั้นแหละครับฝันครับผม
เออค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
หนึ่งศูนย์สามกับศูนย์เจ็ด เลขออกแล้วเพิ่นว่านะ ถึงว่าเพิ่นว่านะ
ค่ะ
ครับผมผู้ชายมาบอกนะผู้ชายห้องบอกห้องตามนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
จ้าเอาขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อเช้านี้นะคะ
ครับผม
จ้าโชคดีนะคะ
ครับผมแอดมินคือกันครับโชคดีคือกันครับผม
ค่ะ ค่ะ
ผลสุขผลยากทุกๆครอบครัวครับเงินในกองทองให้มาทุกๆครอบครัวครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะคือกันค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับกำลังวิ่งก็วิ่งศูนย์นะครับผม
วิ่งศูนย์นะคะ
ครับผมบนล่างเลย
อ๋อได้ค่ะ
ตัวเดียวนะครับผม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะไปพี่น้องคะเอามานี่นะคะคนนอนป่าฝันแม่นละว่าวิ่งบนล่างวิ่งศูนย์นะคะพี่น้องคะวิ่งบนล่างศูนย์ค่ะ แล้วก็ อ่าความฝันนะคะเราฝันว่าคนมาฮ้องบอกว่าศูนย์เจ็ดแล้วก็หนึ่งศูนย์สามนะคะพี่น้องคะศูนย์เจ็ดกับหนึ่งศูนย์สาม นะคะพี่น้องแล้วก็มีโตกันนะคะพี่น้องคะกันห้าห้านะคะ แล้วเราไปซื้ออ่าลอตเตอรี่นะคะเราไปซื้อลอตเตอรี่แล้วว่าสิซื้อศูนย์เจ็ดกับห้าเจ็ดบัดนี้ก็เลยได้แต่ศูนย์เจ็ดมานะคะพี่น้องคะได้ศูนย์เจ็ดมาสามตัวท้ายศูนย์อ่าก็เป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดนะคะส่วนห้าเจ็ด เราซื้อบ่ได้พี่น้องมันบ่มีมันเหมือนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับลอตเตอรี่นะคะไปพี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางเช้านี้ค่ะแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะและก็และก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาทั้งเบิดทั้งมวลมานี่นะคะเช้านี้แนวทางของคนนอนป่าฝันแม่นค่ะก็มีเพียงซ้ำนี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ